ว่าด้วยเรื่องของการพากย์ตัวละครนั้นมันเป็นอะไรที่ยากมาก ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าผมจะพากย์แต่ละตัวละครยังไงดี ซึ่งแต่ละตัวผมก็คิดเสียงไม่ออกจริงๆนะ ผมก็เลยคิดว่าเสียงใน CapCut อาจจะช่วยได้ ไหนเราจะมาลองเสียงเล็กกัน <coughs> เอ้ยพวกฉันคิดว่านายน่ะ ไม่สิเล็กนะผมพูดอย่างนี้ <coughs>
เฮ้ย พวกแกทำอะไรกัน อย่าเข้ามายุ่งในห้องของฉัน
โอเค สวยสดงดงาม ที่น่าเป็นห่วงเลยก็คือเสียงผู้หญิงนั่นแหละ งั้นเดี๋ยวจะลองทำเสียงผู้หญิงดู เอาเป็นตัวละครตัวไหนดี งั้น พีชก็แล้วกัน
เข้ามาเลยพวกแกน่ะ พวกแกสมควรกับคมดาบของฉัน
ดีไหม ถ้าไม่ดีเดี๋ยวผมจะเอาไปแก้ แล้วก็จะมาให้ผู้คนดู ดูก็แล้วกันนะ ต่อไปเอาใครดี ต่อไปก็ต้องเป็นแบบเสียงตัวร้าย ก็ตัวร้ายก็มีตัวเดียวในเรื่อง เอาไม่ เริ่ม
ผมไม่มาถึงแล้วสินะ จะปล่อยให้พวกมันอยู่อย่างนี้ไม่ได้ ไปจัดการพวกมัน
คิดว่าไงเสียงเหมาะกับการเป็นตัวร้ายไหม ผมว่าใช้ได้นะ ต่อไปก็ต้องเป็นแบบพวกเสียงตัวประกอบนั้น
เฮ้ยพวกดูนี่สิฉันเจอทางลับอยู่ตรงเนี้ย เฮ้ยพวกนายจะไปไหนกันนะ
แต่ละเสียงที่พูดออกมานี่ดูเหมือนจะไม่ใช่ CapCut ใช่ปะ ไม่ นี่คือเสียง CapCut ผมพากย์เองไม่ได้จ้างใครพากย์ โปแลนหรือดิวก็ไม่ได้มาช่วยพากย์ งั้นเอาเป็นว่า อยากให้แก้เสียงของตัวละครไหนก็บอกกันแล้วกันนะ